อันนี้เป็นบรรยากาศของเรือนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เรือครับ หน้าไอคอนสยามครับ สวยอยู่ยังเที่ยวไม่หมดเลย แต่ว่าก็สวยอยู่
เออ
มีโอกาสค่อยกลับมาใหม่
เออมื้อหลังก็ได้นะแล้วถ้าได้กลับมื้อนี้กัน ไปพามาใหม่
ครับ
ไปพายางวนหลายๆอยู่
สวยงามอยู่ครับ
มันสวยๆรู้นั่นเลย
ของเราลำไหนนะ
สวยบ่ล่ำนี่
สวยติดไฟสวยอยู่
ของอีหยังเลย
อันนี้ครูซอะไรไม่รู้
ตัวอาหารด้วยข้างล่างกันเลย
อันนี้อ๋อ น่าจะเป็นอ๋อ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 น่าจะเป็นแบบเรือสำราญอย่างเงี้ยเหรอ นะครับ เราไม่ได้ขี่นะครับ เราไม่ได้ขี่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นความสวยงามของเรือครับ
เอเชียติกเอเชียติกเอเชียติก stand by เอเชียติก stand by stand by
อ๋อเรือจะมาแล้ว